สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะผมกำลังจะเอาเชฟ ZAFIRA ไปส่งนะครับที่ ชลบุรีนะครับที่ศรีราชานะฮะก็ เจอกันที่โรบินสันนะครับเมื่อวานเนี่ยลูกค้านะครับพี่ต้นและครอบครัวนะครับเดินทางมาจากเกาะสีชังนะครับเขาเป็นคนเกาะนะครับ ก็มาดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับแล้วก็ ลองขับจนถูกใจนะครับแล้วครอบครัวแล้วก็ มาจำเอาไว้นะฮะให้ผมขับไปส่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานไม่มีคนขับด้วยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่อ้อมใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันเต็มถังด้วยนะครับก็ การเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นแล้วก็จะกินน้ำมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผม เกณฑ์น้ำมันอยู่ที่อีกนิดนึงจะหนึ่งขีดแรกนะครับ ก็เช็ครถเช็คลาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ พอถึงที่นู่นแล้วเนี่ยจะหมดไปเท่าไหร่นะฮะ โอเค ไปเดินทางกันเลยนะคร่าวๆตอนนี้เราเดินทางน่าจะประมาณ สามชั่วโมงนะครับ อืมโอเคไปเรื่อยๆนะครับก็ นายชอนมาด้วยนะครับโอเค เอาละเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกัน ก็ตอนนี้น้ำมันอยู่เท่านี้นะฮะ โอเคตอนนี้ผมเติมไปเต็มถังนะครับเดี๋ยวไปดู โอเคครับ นี่ก็เติมไปแล้วนะครับ เต็มถังเก้าหนึ่ง คืนสามร้อยกว่าแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขอเตรียมเงินก่อน นะครับตอนนี้อยู่ที่ปตทอ้อมน้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะลุยแล้วนะฮะชลบุรี อัดน้ำมันให้เต็มถังครับคนพร้อมรถพร้อมนะครับ แปดร้อยห้าสิบแล้วโอ้โหเก้าร้อย ก็ร่องรอยขึ้นช้ามากนะครับสักครู่เดียว โอ้ ถังใหญ่มากเลยนะครับคันนี้เต็มแล้ว พันห้าร้อยห้าสิบก็ได้ เอาดีป่ะโอเค โอเคครับก็ตามนี้เลยครับโอเคนะ อันนี้คือตัวเลขเมื่อเต็มถังนะครับสุทธินะฮะแสดงว่า ZAFIRA คันนี้ ถังใหญ่มากนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะเติมเต็มถังแต่ว่ามันก็ใช้ได้นานนะครับเต็มถังนี่ต้อง ใช้ได้นานแต่ว่า เราก็เติมไปเลยนะครับจะได้ดูระยะนะครับโอเคครับเดินทางกันต่อ เอาละครับตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มน้ำมันมาแล้วนะฮะ จ่ายค่าน้ำมันไป หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆนะครับ ก็น้ำมันได้มาประมาณห้าสิบลิตรนะครับเมื่อกี้จากที่หน้าป้ายโอเคครับเอ่อ จริงๆแล้ว ZAFIRA เนี่ยถังน้ำมันเต็มถังนะครับจะเติมได้ประมาณห้าสิบแปดลิตรนะครับ นะฮะห้าสิบแปดลิตรก็ถือว่าใกล้เคียงครับของเก่าน่าจะเหลืออยู่หน่อย มีอยู่บ้างนะครับเมื่อกี้เติมเข้าไปห้าสิบนะด้วยน้ำมันแพงด้วยครับถ้าน้ำมันถูกก็จะไม่ถึง แต่ว่าเติมครั้งนี้ก็ อยู่ได้นานนะฮะ โอเคเราเดินทางกันเลยนะครับ ไปต่อก็ตอนนี้ใช้ความเร็วไปที่หนึ่งร้อยนะครับยืนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถศูนย์ดีนะครับ แล้วก็รถ service ช่วงล่างดีนะฮะจะทำแบบนี้ได้นะครับความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ อ่าปล่อยมือครับนิ่งๆเลย นะฮะกินกินซ้ายตาม step นะครับ เพราะว่าถนนเอียงซ้าย นะฮะ นะไม่ได้จะเอาลูกเมียมาเสี่ยงนะครับ ถ้าทำงี้ได้ถนนต้องดีด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าถนนขรุขระแล้วมาปล่อยมืออย่างนี้ ลงข้างทางเลยนะฮะ นะครับ เพื่อโอเค